วันนี้เรามาต่อกันในตอนที่ 2 เกี่ยวกับรถปี 2021 ครับ วันนี้จะพูดถึงรถยุโรป 3 ค่ายครับ ได้แก่ KTM Husqvarna แล้วก็ GAS GAS 3 แบรนด์นี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง รูปโฉมภายนอก แล้วก็ราคาเท่าไหร่ แหล่งซื้อขายที่ไหนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ พบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์ครับ วันนี้เรามาพบกันในตอนที่ 2 ครับสำหรับรถปีใหม่ 2021 ขนาด 250 cc 4จังหวะ ที่ตอนนี้ได้เผยโฉมออกมาครบทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อจากญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป ปีนี้มีทั้งหมด 7 แบรนด์ด้วยกัน ปกติแล้วจะมีแค่ 6 นะครับ มีญี่ปุ่น 4 แล้วก็ยุโรปอีก 2 แต่ปีนี้มีน้องใหม่จากยุโรปเพิ่มมาอีก 1 ยี่ห้อ นั่นคือยี่ห้อ GAS GAS นั่นเอง จากตอนแรกนะครับ ตอนที่ 1 ผมได้พูดไปเรื่องรถจากญี่ปุ่น 4 ค่ายว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างรูปโฉมภายนอก และก็ราคาที่คาดการณ์ว่าเข้ามาประเทศไทยแล้ว พร้อมเอกสารสรรพสามิตจะขายอยู่ที่เท่าไหร่ พร้อมทั้งแหล่งซื้อขายนะครับ ก็มีทั้ง 4 ยี่ห้อครับ Honda Yamaha Kawa แล้วก็ Suzuki วันนี้เรามาต่อกันในตอนที่ 2 เกี่ยวกับรถปี 2021 ครับ วันนี้จะพูดถึงรถยุโรป 3 ค่ายครับ ได้แก่ KTM Husqvarna แล้วก็ GAS GAS นะครับ 250 cc 4 จังหวะเหมือนกัน โดยที่ปกติแล้วนะครับ รถยุโรปจะมีแค่ 2 แบรนด์คือ KTM กับ Husqvarna ตอนแรกจะมีแค่ KTM ที่ดังๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับ ทาง KTM ได้ Take over Husqvarna แล้วก็ได้พัฒนาควบคู่กันมาทำให้ตอนนี้ Husqvarna เป็นรถที่ติดตลาดอีกหนึ่งแบรนด์ แล้วก็สร้างแชมป์มาหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ดังมากทั้งยุโรปแล้วก็อเมริการวมถึงประเทศไทยก็มีคนเล่น Husqvarna ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้จะพาไปชมกันว่า 3 แบรนด์นี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง รูปโฉมภายนอก แล้วก็ราคาเท่าไหร่ แหล่งซื้อขายที่ไหนนะครับ วันนี้ตามไปชมกันครับกับ SEVENONE ONLINE ครับ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์ที่ 1 นะครับ ยี่ห้อแรกคือ KTM KTM เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของยุโรปก็ว่าได้เลย สร้างแชมป์มามากมายนะครับ รายการ MXGP ทั้งรุ่น 210 cc 450 cc ที่เราคุ้นเคยกันคุ้นตากันก็คืออันโตนิโอนะครับ เบอร์ 222 เจฟฟี่เฮอร์ลิงเบอร์ 84 แล้วก็ทางฝั่งอเมริกาก็จะมีคูเปอร์เวฟนะครับ เบอร์ 2 นั่นเอง ปีนี้ KTM พูดถึง 250cc 4 จังหวะนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เรามองรูปโฉมภายนอกก็ยังดูเหมือนเดิมอยู่ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแค่สติกเกอร์กราฟิกภายนอกเท่านั้น เพราะว่าผมเองนะครับได้ขี่ KTM อยู่ในปี 2020 หลังจากที่ผมขี่รถญี่ปุ่นมาหลายปีนะครับ ก็เดี๋ยวเล่านิดนึง ปี 2020 ของ KTM นะครับ จากประสบการณ์ที่ขี่อยู่ตอนนี้ ค่อนข้างจะแตกต่างกับรถญี่ปุ่นในเรื่องรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องรถญี่ปุ่นจะขึ้นเร็วกว่า จะมาแบบต้นรอบต้นรอบกลาง เหมาะสำหรับสนามสั้นๆประเทศไทย ส่วนรถ KTM จะขึ้นแบบนุ่มนวลนะครับ รอบจะมาจัดจ้านในช่วงกลางกับปลาย ทำให้เหมาะกับสภาพสนามที่ยาวๆ วิธีการแก้นะครับ อยากให้ขี่แล้วใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่นก็คือ จะต้องขี่เกียร์ให้ต่ำลง แล้วก็ลากเกียร์ให้ยาวมากขึ้น เพราะว่ารถ KTM เกียร์ค่อนข้างยาวกว่ารถญี่ปุ่นนะครับ เราขี่เกียร์เดียวกันสมมุติขี่เกียร์ 3 KTM ยังไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ รถญี่ปุ่นต้องเปลี่ยนเกียร์แล้ว นี่คือข้อดีของรถ KTM นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการปรับจูนครับ ปรับจูนอาจจะปรับ map นะครับ ใส่ท่อแล้วก็เปลี่ยนกล่องเพื่อให้เหมาะกับสภาพสนามประเทศไทย แล้วก็สไตล์การขี่ของนักแข่งแต่ละคนที่ใช้ KTM นะครับ กลับมาที่ตัวรถปี 2021 ครับ หลังจากที่บอกไว้ว่าเปลี่ยนแค่ภายนอกนะครับ กราฟิกดีไซน์ ปีนี้ KTM ได้เน้นเรื่องโช้คอัพนะครับทำให้เปลี่ยนระบบโช้ค จากปีที่แล้วที่เพิ่งจะเปลี่ยนมาเป็นโช้ครุ่นใหม่ เปลี่ยนจาก 19 มาเป็น 20 เป็นโช้คลมนะครับ ชื่อรุ่น XX ซึ่งทำงานโดยใช้ลมเป็นหลัก ซึ่งปีนี้ 2021 ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนวาล์วข้างในใหม่ ให้น้ำมันใช้งานร่วมกับลมได้ดีมากขึ้น เพราะว่าปี 2020 นะครับ จากที่ผมขี่อยู่ตอนแรกเลยรถ standard ซื้อมาจะรู้สึกว่าโช้คค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็ rebound โช้คหลังค่อนข้างปรับได้น้อย rebound คือทำให้มันขึ้นช้าขึ้นเร็วครับ ความหนืดของโช้คค่อนข้างจะมีน้อย ผมก็เลยนำไป modify ที่เทคนิค เลยทำให้โช้คโอเคขึ้น แล้วก็สามารถปรับ rebound ได้ดีมากขึ้น การซับการขี่ก็ง่ายมากขึ้น KTM ก็เลยพัฒนาในปี 2021 เรื่องโช้คอัพนะครับ เดี๋ยวต้องคอยติดตามครับว่าเมื่อใครนำรถเข้ามาปีใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปรีวิว แล้วก็ลองทดสอบดูเปรียบเทียบว่ามันแตกต่างจากปี 20 อย่างไรบ้างนะครับ และอีกจุดสำคัญครับของ KTM ปีนี้ที่ปรับเปลี่ยนนอกจากโช้คแล้ว ก็คือระบบจูนสามารถจูนผ่านมือถือได้ มีแอปจูนผ่านมือถือนะครับ เหมือนกับรถญี่ปุ่นในช่วงปี 2019 รถ Yamaha ได้ทำแอปออกมาคือเราสามารถจูนผ่านมือถือทั้ง Android iOS นะครับ เราเป็นช่างเองได้เลยสำหรับนักแข่งแค่มีมือถือแล้วก็โหลดแอปมาก็ปรับจูนได้เลย เราชอบแบบไหน สนามดินแข็ง สนามดินทราย หรือว่าสนามโคลนนะครับ ปีนี้ KTM ได้พัฒนาเรื่องแอปออกมาแล้ว ส่วนโปรแกรมการจูนหรือว่าตัวจูนที่เข้ากับรถเนี่ย ผมไม่ทราบว่าทางศูนย์ที่ซื้อรถใหม่จะมีแถมมาหรือเปล่า อันนี้ต้องลองไปสอบถามกันดูนะครับ ราคารถยุโรปจะแพงกว่ารถญี่ปุ่นครับ ปกติเลยทุกปีนะครับก็จะแพงกว่าหลักหลายหมื่นครับ แต่ว่าปีนี้ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ รถญี่ปุ่นนะครับ ปีนี้ที่ผมพูดไปในตอนที่ 1 ราคาอยู่ที่ 360,000 บาท พร้อมเอกสารสรรพสามิต รถยุโรปก็จะราคาแพงกว่า 20,000 บาท ราคาตั้งอยู่ที่ 380,000 บาท พร้อมเอกสารสรรพสามิตสำหรับ KTM 2021 นะครับ ส่วนแหล่งซื้อขายศูนย์ KTM นะครับ ไม่ได้มีเป็นศูนย์ KTM แบบแท้จริงในประเทศไทย แต่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่พัทยานะครับ ตอนนี้มีรถแล้วเรียบร้อย ใครที่สนใจก็ลองไปหาข้อมูลลองไปดูรถตัวจริงได้ที่พัทยานะครับ มีขายแล้วราคา 380,000 บาท พร้อมเอกสารสรรพสามิตครับ ยี่ห้อต่อมาครับ คือ Husqvarna นะครับ รหัส FC 250 นะครับ FC ย่อมาจาก Four Stroke คือตัว F นะครับ ก็เลยเป็น FC 250 ถ้าเป็นรถ2จังหวะก็จะรหัส TC 125 cc 250 cc นี่คือข้อมูลนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า FC TC มันคืออะไร นี่ก็คือคำตอบนะครับ ตัวรถ 2021 นะครับ Husqvarna 210 cc 4จังหวะ ก็ยังคงรูปโฉมเดิมนะครับ ถ้าเราดูเปรียบเทียบกับปี 2020 ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนัก เปลี่ยนแค่สติกเกอร์กราฟิกดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นเปลือกสีขาวดูสะอาดตา ตัดกับสีน้ำเงินสีกรมนะครับ แล้วก็สีเหลืองคาดเล็กน้อย ตัวนี้ก็มีการพัฒนาควบคู่กับ KTM แบบที่บอกไป เพราะว่า KTM ได้ Take over Husqvarna แล้วก็มีการพัฒนาควบคู่กันมาทั้งระบบเครื่องยนต์ ระบบโช้คอัพนะครับ ปีนี้ก็เหมือนกับ KTM ครับ ได้เปลี่ยนเรื่องตัวโช้คเหมือนกันนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็มีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ จะเน้นเรื่อง map ที่ปรับได้ 2 map ทางด้านซ้ายมือของแฮนด์นะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปสำหรับรถ KTM แล้วก็ Husqvarna จะมี map 1 คือ map Standard map 2 map ดุดัน แล้วก็มี traction control นะครับ มี launch control ปีนี้ทั้ง KTM แล้วก็ Husqvarna นะครับได้พัฒนาเรื่อง map ที่ 2 ให้มีความ จากที่เดิมนะครับดุดันอยู่แล้ว ให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้น นี่คือจุดที่ปรับเปลี่ยนสำหรับ Husqvarna แล้วก็ KTM นอกจากเรื่องโช้คอัพแล้วก็ ระบบจูนผ่านแอปนะครับยังไม่แน่ใจว่า Husqvarna มีระบบจูนผ่านแอปเหมือน KTM หรือเปล่านะครับจากที่ผมดูมาเห็นแต่ KTM ที่มีนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะมีแอปเหมือนกับ KTM หรือเปล่านะครับ ส่วนราคา Husqvarna ก็ราคาเดียวกันกับ KTM ครับราคา 380,000 บาท พร้อมเอกสารสรรพสามิตครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยก็มีรถแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคนเพิ่งไปซื้อมาผมเพิ่งเห็นใน Facebook เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาจัดมาแล้วเรียบร้อยสำหรับ Husqvarna ปี 2021 แหล่งซื้อขายก็ที่เดียวกันกับ KTM เลยครับศูนย์อยู่ที่พัทยานะครับเรียกได้ว่าไปที่เดียวคุณสามารถดูได้ทั้ง KTM ทั้ง Husqvarna เลยก็ราคา 380,000 บาทครับแพงกว่ารถญี่ปุ่น 20,000 บาท ใครที่สนใจก็ลองไปหาข้อมูลแล้วก็ไปดูได้ครับเผื่อถูกใจคุณก็ไปจัดได้เลยตอนนี้มีรถแล้วนะครับสำหรับ2ค่าย KTM แล้วก็ Husqvarna ครับ และแบรนด์ที่ 3 ครับแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดเลยยี่ห้อ GAS GAS ยี่ห้อนี้นะครับได้ทำรถ Enduro ก่อนหน้านี้แล้วก็ทำรถ Trial คือรถไต่เขานะครับปี 2021 ครับได้เข้ามาทำตลาดในเรื่องรถมอเตอร์คอร์สนะครับเพราะว่าถูกยักษ์ใหญ่อย่าง KTM Take Over ไปอีกแล้วทำให้เหมือนกับ Husqvarna ในปีก่อนหน้านี้ทำให้ตอนนี้ Husqvarna ติดตลาดควบคู่กับ KTM ไปแล้วนะครับ ปีนี้ได้มา Take GAS GAS ก็เลยทำให้รถ GAS GAS มีหน้าตาเหมือนกับ KTM เลย ในช่วงต้นปีนะครับได้มีการเปิดตัวทีมแข่ง GAS GAS ส่งทำการแข่งขันในรายการ MXGP ส่งทั้งรุ่น 250 แล้วก็รุ่น 450 ก็มีรูปโฉมตัวรถนะครับในช่วงต้นปีเหมือนกับ KTM เลย เพียงแค่เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับใครที่ดูรายการ MXGP อยู่ก็คงจะคิดเหมือนกันกับผมก็คือเป็น KTM สีแดงนั่นเอง พอในช่วงกลางปีนะครับหลังจากที่ ทำทีมแข่งไปแล้วได้เปิดตัวรถที่จะวางขายในปี 2021 ครับโมเดล 2021 นะครับก็มีรูปทรงเครื่องยนต์รวมถึงโช้คอัพเหมือนกับ KTM แล้วก็ Husqvarna เลยครับรวมถึงตัวเฟรมนะครับที่เป็นเฟรม chromoly เหมือนกัน เพียงแต่เปลี่ยนพลาสติกภายนอกให้มีดีไซน์ที่แตกต่างนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกับ Honda 450 นะครับแต่ว่าเป็นสีแดงถ้ามองดูนะครับเหมือน KTM ใส่เปลือก Honda นั่นเองสำหรับ GAS GAS ปี 2021 ส่วนเรื่องราคานะครับรถ GAS GAS จะถูกกว่ารถ KTM แล้วก็ Husqvarna ปกติแล้ว KTM กับ ฮัสวาน่า จะราคา 380,000 บาทใช่ไหมครับ สำหรับ GAS GAS นะครับ เปิดราคามาในประเทศไทย ราคาตั้งอยู่ที่ 360,000 บาท พร้อมกับเอกสารสรรพสามิตครับ เรียกได้ว่าราคาเท่ากับรถญี่ปุ่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากขี่รถยุโรปแต่ราคารถญี่ปุ่นก็นี่ครับ GAS GAS เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะซื้อรถใหม่ ก็เหมือนเราได้ขี่รถ KTM ในราคาถูกลงมานะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่พลาสติกภายนอกที่แตกต่างกับ KTM ผมคิดว่าอะไหล่ส่วนมากใช้กับ KTM แล้วก็ ฮัสวาน่า ได้ ส่วนแหล่งที่จะสามารถซื้อได้นะครับ ก็อยู่ที่ศูนย์ที่พัทยาเช่นเดียวกัน ตอนนี้ยังไม่มีรถเข้ามานะครับ แต่คาดว่าจะเข้ามาในช่วงต้นปีสำหรับ GAS GAS ตอนนี้มี 2 ยี่ห้อเท่านั้นที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ KTM กับ ฮัสวาน่า ราคา 380,000 บาท ส่วน GAS GAS เนี่ยต้องรอช่วงต้นปีนะครับ เราถึงจะได้เห็นตัวจริงว่าหน้าตารูปโฉมเป็นอย่างไร ถ้าใครอยากดูนะครับว่ารถมันแรงขนาดไหน แล้วก็ รูปโฉมเป็นอย่างไร ก็เข้าไปดูรายการ MXGP ได้ครับ ทั้งรุ่น 450 แล้วก็รุ่น 210 cc แต่บอกได้เลยครับว่าเสียงเหมือน KTM นะครับ เครื่องยนต์โช้คอัพเหมือนกัน เพียงแค่เปลี่ยนเปลือกนะครับ เปลือกพลาสติกที่มีความแตกต่างกันเท่านั้นเอง นี่ก็เป็น 3 แบรนด์นะครับจากยุโรปที่นำเสนอในวันนี้ปี 2021 ครับ เมื่อมีโอกาสได้เจอรถ 2021 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็ความแรงจะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยากเห็นเลยคืออยากเห็น GAS GAS ครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามครับว่าใครจะเป็นคนขี่คนแรกในประเทศไทยสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะถูกใจสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเล่นรถใหม่ปี 2021 จะซื้อรถยุโรปดีหรือว่าญี่ปุ่นดีนะครับ ตอนนี้น่าจะมีคำตอบในใจแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวัน แล้วก็มีเรื่องราวหลากหลายมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ